พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 59 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 10 บันทึกว่า ผู้ใดที่เดินในนั้นไม่รู้จักสันติภาพ เพราะฉะนั้นความยุติธรรมจึงอยู่ห่างไกลจากเราทั้งหลาย และความชอบธรรมตามเราไม่ทัน เราทั้งหลายมองหาความสว่างและดูเถิด ความมืดหาความสุขใส แต่เราดำเนินในความมืดคลุ้ม เราทั้งหลายคลำหากำแพงเหมือนคนตาบอด เราคลำหาเหมือนคนไม่มีลูกตา เราสะดุดในเวลาเที่ยงเหมือนในเวลาโพล้เพล้ ท่ามกลางคนที่มีกำลังเต็มที่ เราเหมือนคนตาย ข้อคิดจากพระวจนะ ภัยของคนที่ทำลายสันติภาพและความสุขของผู้อื่น 1. ความยุติธรรมจะอยู่ห่างไกลจากเขา 2. ความชอบธรรมจะตามเขาไม่ทัน 3. ความสว่างจะไม่มี มีเพียงความมืดเท่านั้น 4. เขาเป็นเหมือนคนตาบอดไร้ปัญญา 5. เขาจะสะดุดได้แม้เวลาเที่ยงวัน 6. กำลังของเขาจะอ่อนแอเหมือนคนที่ตายแล้ว ดังนั้นอย่าทำลายสันติภาพและความสุขของใคร ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ